สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นหลักสิบหรือว่าหลักหน่วย เดินได้ทั้งบนและล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางแนวทางของเด่นนะคะ เดินดีที่สิบหน่วยนะคะ มาได้ทั้งบนและล่าง แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันตัวเดียวเลยนะคะ แนวทางของ สูตรนี้จะใช้เป็นแนวทางของเลขวิ่งก็ได้แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าชอบก็เอาไปนำไปวิ่ง แต่ถ้าลองไปวิเคราะห์ดูนะว่าจะมาที่บนหรือล่าง เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะคุยกันนะคะ ว่าตัวเนี้ยที่เราคำนวณได้จะอยู่ที่บนหรือล่าง อาจารย์จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก หกแปดเจ็ดนะ หกแปดเจ็ดก็ประมาณตรงนี้เลยนะ เราเอาห้าหกสามแล้วก็สามสองตามคำสั่งสูตรนะ คำนวณแล้วจะได้อกหกแปดเจ็ดนี่เลยนะ อาจารย์จะย้อนไปหนึ่งงวด เดี๋ยวเราคำนวณด้วยกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยแคปหน้าจอ เก็บไว้วิเคราะห์ตัวเลขในค่ำคืนนี้ด้วยตัวเองนะคะ ตัวแรกเราใช้แสนนะคะ ที่เป็นเลขเจ็ด เรานำมาบวกกับพันนะคะ พันก็เจ็ดเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็คือเลขสอง ซึ่งเป็นตัวคงที่ ทำการบวกกันเลย เจ็ดสองสิบสี่ สี่กับสองก็เป็นหก ตัวที่เราคำนวณได้คือเลขหก ผลที่ออกนะ หก แปดเจ็ดนะ แล้วก็ข้างล่างออกสามหก อาจารย์เน้นที่สิบหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นหกที่หลักร้อยนี่ไม่เอานะคะ เราจะดูสองตัวนี้ คู่นี้นะ แปดกับเจ็ด แล้วก็ สามกับหก สองตัวนี้ สี่ตัวนี้นะ แล้วมันมันมาที่เลขหกใช่ไหม อาจารย์จะถ้าเป็น เอาสีเดียวกันเลยนะ เลขหกเนี่ย มาที่ล่างแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าที่ล่าง บนถือว่าไม่เข้านะคะ ถ้าเราเน้นสิบหน่วย โอเค คำนวณต่อเป็นงวดที่สอง งวดที่ออกหกแปดเจ็ด แสนคือหก บวกพันเลขเก้าแล้วก็สองคงที่ หกกับเก้าเป็นสิบห้า ห้ากับสองก็เป็น บวกกันได้เจ็ดนะ ตัวที่เราคำนวณได้คือเลขเจ็ด ต่อจากหกแปดเจ็ดก็คือสองสองเจ็ด แล้วก็แปดห้า อาจารย์ให้ดูตรงนี้นะเลข สองเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดเลขห้า อ่ะเลขเจ็ดตัวนี้อยู่ที่บนนะคะเห็นไหมมันเดินที่บนล่างไม่เดินนะ ตัวเดียวนี่แหละ อ้าว ผีหาย เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง เจ็ด สองสองเจ็ดนะ อยู่ที่บนนะ ก็คือตัวของมันเองเนี่ยคือเข้าแต่ไม่ทราบว่าอยู่บนหรือล่างตัวนี้ก็เข้านะก็ดูตามที่มันเข้าว่ามันเข้าอยู่บนหรืออยู่ล่างต่อไปงวดที่สามเลย งวดที่สามตรงสองสองเจ็ด แสนนะเลขสอง เราบวกกับพันเลขหก แล้วก็สองคงที่ เป็นระยะหวังผลนะก็คือระยะสั้นๆนี่แหละ หกเจ็ดแปดเป็นสิบเนาะ ได้ศูนย์ ต่อจากสองเจ็ดเจ็ดกับแปดห้าก็ออกมาที่สาม แปดแปด โอเค แล้วข้างล่างออกศูนย์หก บนไม่เข้านะเข้าที่ล่าง สลับเลยเนาะ ล่างบนล่างหลักสิบใช่ไหมเราเน้น แปดกับแปดแล้วก็ศูนย์กับหก สองตัวนี้แต่มันเข้ามาที่เลขศูนย์ นี่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเข้าบนล่างนะอยู่ที่ล่างอยู่ที่บนล่างบนล่างต่อไปคำนวณนะคะงวดที่สี่ สามแปดแปดเนาะ เราก็ดูตรงนี้เลยเลข หลักแสนและสอง บวกกับพันสาม แล้วก็สองคงที่ อย่าลืมนะเลขสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดได้ที่เลขเจ็ด สามสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดนะอาจารย์เปิดหน้าต่อไปก่อน ข้างบนออก สามศูนย์เก้า อ้าวข้างบนไม่มีแล้ว ข้างล่างแปด เจ็ด อ่าเข้าล่างติดกันเลยเนาะไม่สลับนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล็งเลยเนาะ ศูนย์เก้าที่เราหวังไม่มีนะคะแปดเจ็ด ที่เราหวังอ้าวอยู่ที่ล่างเจ็ดตัวนี้ เข้านะอยู่ล่างใช่ไหมคะ ต่อไปเราขยับขึ้นไปเป็นงวดที่ ห้า แสนสอง พันหนึ่งแล้วก็ สองคงที่ สองสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า คำนวณมาได้ที่เลขห้า เปิดใบตรวจมาก่อน ข้างบนออกสามห้า สอง อ่ะบนห้าเนาะ ห้าตัวนี้ สิบและหน่วยนะก็คืออันนี้มาที่สิบข้างล่างออกสอง ศูนย์ ล่างไม่เข้านะ เน้นไปที่หลักสิบหลักหน่วยเพราะว่าตามคำสั่งสูตรเลยนะ ห้า อยู่บน เข้าอ่า ต่อไป ขยับไปเป็นงวดที่หก สามห้าสองนะเราดูหลักแสนเลขห้า แล้วก็พัน เก้าบวกกับสองคงที่ ห้ากับเก้าเป็นสิบสี่ สี่กับสองก็เป็นหก คำนวณมาได้ที่เลขหก เปิดไปก่อนเนาะบนออกอะไร สาม ห้าสองแล้วก็สามเก้าสอง อ้าวไม่มีแล้ว ไม่เข้านะ บนนะสองตัวคือสิบหน่วยเก้ากับสองนี่เลขหก แล้วมาดูล่างออกมาที่ ศูนย์หก อ้าวปาอยู่ที่ล่างเลขหกตัวนี้ หก อ่าถูกต้องเนาะ ศูนย์กับหกเนี่ยมันมาที่เลขหกข้างล่างเพราะฉะนั้นเลขที่เราคำนวณได้ก็ถือว่าเข้านะตัวเดียวแต่ว่ามันอยู่ที่ล่างใช่ไหม ล่างหนึ่งสองสามสี่ล่างสี่งวดแล้วบนเพิ่งสองงวดบนสองงวดล่างสี่งวด อ่ะคำนวณต่อไป งวดที่ออกสามเก้าสองแล้วก็ศูนย์หกมาเป็นหลักในการคำนวณคราวนี้เราคำนวณงวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดน่าจะเป็นงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วเราก็ดูเลยแสนห้า อาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้นะแล้วก็พันเจ็ด ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง อ้าวไม่ใช่สิบสองแล้วก็สองกับสองเป็นสี่อันนี้คือตัวคงที่นะ ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง สองสองเป็นสี่นะได้ที่เลขสี่ได้เป็นตัววิ่งข้างบนของเราเลยของงวดที่แล้วอ่า บนอาจารย์ให้วิ่งไปที่สี่มันมาชนกับตัวนี้แหละเลขสี่ เข้าแน่นอนเลยนะอยู่ที่บนนะออกมาที่ สอง สี่หก ใครใส่รองเท้าวิ่งบ้างนะคะสำหรับงวดที่แล้ว อยู่ที่บนนะ เลขสี่ตัวนี้ เราจะดูที่สี่กับหกเนาะเลขสี่ตัวนี้มันเข้าบนก็เอา สีใส่ก่อนที่บน นี่ค่ะ เจ็ดงวดรวดแล้วเข้าข้างล่างออกเก้า หนึ่ง อาจารย์เนี่ยจะเน้นไปที่ ตัวที่เป็นเลขสี่นี่เลยเนาะว่าจะอยู่บนแต่ถ้าอยู่ล่างก็จะเป็นสี่หนึ่งเลยนะคะตรงนี้สี่หนึ่ง สี่หนึ่งมันแต้มห้ามันเข้าแต้ม อ่าแต่ว่าไอตัวแต้มที่เราตามอยู่ระยะยาวเอ่อสี่สิบสาม สี่สิบสี่งวดเนี่ย หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้อาจารย์ปรับสูตรแล้วนะบอกให้ไปแล้วด้วยนะว่าว่าปรับสูตรข้างล่างออกมาที่เก้าหนึ่งไม่เข้านะ ไม่เข้าล่างแต่ตัวเนี้ยเข้าบนเพราะฉะนั้นเราก็จะคำนวณต่อเลยเนาะ วันนี้เป็นวันวันหยุดนะคะเป็นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะทุกๆท่านใน เอฟ ซี ของอาจารย์ก็อาจจะกำลังไปทำบุญอยู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ ทำคลิปเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ก็จะไปเหมือนกันนะคะทำคลิปไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปปล่อยตามเวลา ที่เราจะ ถึงเวลาที่เราจะปล่อยเราก็ปล่อยคลิปออกไปนะคะ เอฟ ซี รอดูอยู่นะคะ ต้องทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ไป ทำบุญนะสุนทาน ก็ตอนเย็นก็ฟังธรรมเสร็จแล้วก็เวียนเทียนนะคะท่านผู้ชมอาจารย์จะไปขอบุญนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ของทางช่อง Me De Channel ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่แปด แสนเลขเก้า แสนพันเนาะ นะแสนเก้าพันก็เก้าเอาสองตัวนี้แหละมาตั้งเลย เก้าแสนเก้าพันแล้วก็สองคงที่ เนี่ยตัวนี้แหละ เป็นตัวที่จะเดินหรือไม่เดินนะท่านผู้ชม มีโอกาสเดินต่อหรือว่าไม่เดินก็สุดแล้วแต่ท่านเลยนะ อันนี้เรามาดูเก้า สอง สิบแปดเป็น แปดกับสองก็เป็นสิบได้ศูนย์ ตัวที่เราคำนวณมาได้เนี่ยคือเลขศูนย์อันนี้จะอยู่ใน เอ่อเขาเรียกอะไรคะ หวยพวงนะหวยพวงที่อาจารย์จัดไปให้สำหรับงวดนี้ ศูนย์อยู่ในหวยพวงนะ อ่าแล้ว อยู่ในครบสามตัวบนด้วย อยู่ในครบสามตัวบนด้วยอยู่ในหวยพวงด้วยแล้วถ้าเกิดศูนย์มา ใครจะใช้ศูนย์ในการจับสองตัวบน ก็ไปใช้ใน เอ่อ ศูนย์เราก็ไปจับกับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดก็ได้แล้วเอาลองเอาแต้มวัดดูนะเพราะมันเป็นสิบหน่วยเดี๋ยวอาจารย์จะลองวัดไปที่ เอ่อที่ครบแล้วกันแล้วไม่เอาที่เจ็ดเนาะ ที่ไม่ใช่ครบนะ เอ่อข้อมูลบนสามสิบหกชุดโต๊ดเผื่อฟุกนะท่านผู้ชมลองดู ศูนย์ รอผลจะอยู่บนหรืออยู่ล่าง ถ้าดับขาดล่างงวดนี้มันเป็นเลขศูนย์นะเนี่ย เก้ากับหนึ่งบวกกันเป็นสิบแต่ว่ามันเคยหลุดนะ มันเคยหลุดไอ้เขาเรียกดับขาดล่างเนี่ยมันเคยหลุด เอาสองตัวนี้บวกกันแต่ว่าตอนนี้ศูนย์กับหกบวกกันได้หกก็เอาอยู่สองกับศูนย์บวกกันได้สองเอาอยู่ เจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าเอาอยู่ ศูนย์หกได้หกเอาอยู่แปดห้าเป็นสิบสามเอาอยู่สามหกเก้าก็หลายๆงวดที่ที่ผ่านมานี้ก็คือดับขาดล่างก็เอาอยู่เอาเฉพาะตัวอย่างที่เห็นที่ออกมานี่เจ็ดแปดงวดนี่ก็คือเอาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเก้ากับหนึ่งบวกกันเป็นสิบศูนย์ล่างก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอาจารย์ก็นึกคิดว่ามันน่าจะอยู่บนเนาะ เน้นบนไปแล้วกันศูนย์ถ้ามาก็เน้นบนเน้นบน เน้นไปที่บนนะอาจารย์เขียนไว้อย่างเงี้ยเน้นบน เนื่องจากว่าล่างมันเจอดับขาดล่างก็ให้เน้นไปที่บนก็คือช่องนี้นะ ช่องนี้ จะมาช่องนี้ไหมนะก็คืออยู่ทางบนศูนย์ แล้วถ้าศูนย์อะไรก็จะเดี๋ยวจับเลยเนาะ มันจะจะคนคนละใบบรรทัดกันนะ อยู่อยู่ที่คนอยู่ที่มุมมองจะเอาไปจับกับตัวเลขที่ที่มีก็ได้ ถ้าเกิดงวดที่แปดสิบสี่เดินต่อมันเดินบนล่างมาหลายงวดแล้วนะคะที่อาจารย์สไลด์ให้ดูจะไม่พูดถึงนะใครอยากทราบไปดูคลิปก่อนๆที่วางไว้นะ สูตรเด่นบนล่างอ่าแบบบรรทัดเดียวแบบคนละบรรทัดนะสามสิบหกชุดโต๊ะดูได้ทั้งบนและล่างนะคะเข้าดีทั้งทั้งคู่แหละสามสี่ห้า หกเจ็ด เดี๋ยวดูก่อนนะมันจะใช้ อ่าถูกต้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ แบบนี้เลย อ่าถ้าเป็นแนวทางของเลขศูนย์ตัวนี้ถ้าบนนะ ล่างก็เหมือนกันนี่แหละล่างก็ใช้ใช้วิธีนี้ก็ได้เพราะล่างมันก็เข้าอยู่นะถ้าศูนย์มาจะเป็นศูนย์อะไรอันนี้อาจารย์จะเน้นบนแล้วกันเพราะว่าเขียนไว้ตรงนี้แล้วว่าเน้นบน ถ้าดับขาดล่างเอาอยู่ศูนย์น่าจะอยู่บนหรืออาจจะหลุดก็ได้นะมันมันไม่จำเป็นต้องเดินนะคะมันอาจจะหลุดหรืออาจจะเข้า เราก็จะจับได้เป็น เป็นศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่าแบบนี้เลย แล้วเราก็ดูแต้ม เก็บไว้นี้แล้วกันแต้มสองตัวนะ เพราะมันสิบหน่วยใช่ไหม มันก็เลยเน้นไปที่แต้มสองตัวได้ แต้มสองตัวบนมันขึ้นที่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์ถึงหนึ่งเลยนะ มันจะเดินดีระยะยาวนะ บัตรนี้ก็สี่สิบแปดงวดแล้ว สี่สิบแปดงวดนะอาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้ ลองมาไล่ดู ขอให้เดินต่อแล้วกัน กี่ตัวก็ช่างเหอะขอให้มันไม่หลุดนะมันมันก็จะมีโอกาสถูกนะแต่ถ้ามันหลุดไปก็จบเลยนะคะ ศูนย์บวกสาม แต้มสามไม่มีนะ สี่ก็ไม่มี ห้าได้หกได้ เจ็ดได้แล้วก็แปดได้เพราะฉะนั้นเราก็ ตรงนี้เราก็กลับตัวเลยเนาะ ศูนย์ห้าก็เป็นห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะเพราะว่ามันไม่ได้แต้มอยู่แล้วเอาแค่นี้แหละ ใครมีหลักร้อยดีๆก็เอามาใส่ถ้าใครชอบ คู่ห้าศูนย์ก็เอาหกห้าศูนย์หก หกศูนย์เจ็ดแล้วก็หกศูนย์แปดก็ได้เพราะว่า ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะเพราะมัน number no เนาะ no เจ็ดกับเก้านี่ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่แค่นี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวอ่อนไปนะอ่อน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  ได้แต้มแต่อ่อนนะแต่ตัวแข็งๆก็จะมี อ้าวใครชอบแบบไหนก็ จัดไป อ้าว สังเกตนะเพราะจับออกมาได้เป็นแต้มมันจะไม่มีแนวทางของเลขสองมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเหมือนกันนะคะเพราะว่า หลักหน่วยล่างเราคำนวณมาได้ที่เลขสองเพราะงวดที่แล้วก็เข้าที่ ที่เลขหกนะตัวเดียวนะเรากันไว้บ้างก็ได้เพราะว่ามันเหลือแค่ มันเหลือแค่สามชุดเองเนาะสามชุด ห้าหกแล้วก็แปด ก็คือห้าหกแปดนี่แหละ ที่มันได้แต้มนะ <coughs> แต้มห้าแต้มหกแต้มแปดขอประทานโทษนะเสียงหายอยู่ดีเสียงหายเฉยเลยนะเมื่อคืนนอนดึกเนาะ เกิดปัญหาทางเทคนิคส่วนตัวเล็กน้อยนะทำให้นอนดึกนะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วย อ่ายังไงก็ไม่ ไม่ละทิ้งหน้าที่นะคะที่ตัวเองต้องปฏิบัติให้กับ เอฟ ซี ของทางช่องนะ ใครชอบเลขศูนย์ก็นำเลขศูนย์ไปใช้เลยนะหรือใครจะลองวิ่งก็ได้นะคะ อ่าถ้าเป็นคู่โต๊ดนะถ้าศูนย์ตัวนี้เดินจริงๆถ้าเป็นบนนะก็จะโต๊ดให้เลยโต๊ด อันนี้แบบไม่ปักหลักนะเผื่อมันมาร้อยสิบหน่วยอะไรแบบนี้นะ ก็มี ตัวแรกที่ชอบเลยที่เราหามาได้คือ คู่นี้แหละ โต๊ดนะอยู่ตรงไหนก็ได้คู่ถ่างคู่หน้าคู่กลางเข้าใจคำว่าโต๊ดเนาะ ขอใส่กรอบแล้วกัน ใครจะเอาคู่นี้ไปรูดเลยก็ได้ แล้วก็เอาแต้มสามตัวที่อาจารย์วางให้อยู่ในคลิปไหนก็ทราบไม่ทราบนะไปจดเอาเองแล้วไปแคปไว้เอาเองใครที่แคปไว้ก็ง่ายเข้านะคะแล้วก็ลอกไว้ใส่สมุดตัวเองไว้เป็นงวดๆไปนี่ โต๊ดนะคู่นี้เลย ถ้าหลักเนี้ยมาร้อยใช่ไหมร้อยมันก็จะร้อยอะไรอ่ะหกศูนย์หนึ่งไล่ไปเลย หรือจะเอาแต้มสามตัวมาวัดแต่บางทีแต้มมันก็หลุดได้นะแต่รูดได้ก็รูดเลยนะคะวันไหนมีทุนนะ ถ้าใครชอบนะยกเว้นถ้าไม่ชอบก็สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งน่าจะมีอยู่ชุดเดียวที่อาจารย์จะให้แล้วเพิ่มมาตัวนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นหกศูนย์ห้าหกศูนย์สองอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นรูดอันนี้ เอาไปรูดรูดรูดไปเลยอันนี้เอาไปรูดนะ เผื่อฟุกแต่ถ้าไม่รูดก็เอาเป็น เอออะไรหกห้าสองนะชุดเดียวนะหกห้าสองเดี๋ยวไปไว้สรุปในโค้งสุดท้ายแล้วกันอย่าลืมนะคะตัวนี้ มันก็ยังเข้าดีอยู่นะแต่ไม่ทราบจะเป็นบนหรือล่างแต่ถ้าเป็นล่างดับเอาอยู่แล้วก็ต้องเป็นบนนะคะหรือว่าถ้าดับหลุดก็อยู่ล่างได้เหมือนกัน ตามนี้แหละ ข้อมูลนะคะเก็บไว้วิเคราะห์ด้วยตัวเองดวงใครดวงมันนะคะ เอฟ ซี อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ